17 บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นวาคะเมยยะ นะปฏิกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตัมปะหินันตังอปตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุปรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวกิจจามาตปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตามตันทิตังตังเวพเทกรัตโตติสันโตจิกเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล 18 บทสวดพิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรางังอนาตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนาตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนาตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามีกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเวคิตาพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญสา 19 บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเสนารักขังพันธามิสัพพโส 20 บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. 21 บทสวดสัพพปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Puññassidāni katassa yānaññāni katāni me, tesañca bhāgino hontu sattānantāppamāṇakā. Ye piyā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā aññe majjhattaverino, sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ tebhummā catuyonikā, pañcekacatuvokārā saṃsarantā bhavābhave. Ñātaṃ ye pattidānamme anumodantu te sayaṃ, ye cimaṃ nappajānanti devā tesaṃ nivedayuṃ. Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanahetunā, sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino, khemappadañca pappontu tesāsā sijjhataṃ subhā. ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด สาธุ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ